จงอีเจี่ยนฉา
สวัสดีค่ะ จงอีเจี่ยนฉาวันนี้นะคะ จะมาพูดในเรื่องของอาการปวดประจำเดือนในผู้หญิงค่ะ อาการปวดท้องประจำเดือนนะคะ เป็นสิ่งที่ผู้หญิงหลายคนอาจจะต้องมีประสบการณ์ ซึ่งอาจจะมีอาการปวดท้องมากบ้าง น้อยบ้างแตกต่างกันออกไป แต่ถ้าปวดมากผิดปกติ อันนี้อาจจะต้องระวังในเรื่องของความผิดปกติของมดลูกที่ทำให้มีอาการดังกล่าวค่ะ อาการแบบไหนควรไปพบแพทย์ ปวดประจำเดือนมากรับประทานยาไม่ดีขึ้น อาการปวดประจำเดือนเป็นมากขึ้นเรื่อยๆ ประจำเดือนมามากกว่าปกติ เลือดประจำเดือนมีสีคล้ำผิดปกติ ประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอ ปวดท้องน้อยเรื้อรังแม้ไม่ใช่ช่วงมีประจำเดือน ปวดท้องน้อยเวลามีเพศสัมพันธ์มาก มีไข้ หนาวสั่น
ตกขาวผิดปกติ คันช่องคลอด ปัสสาวะขัด
มีปัญหามีบุตรยาก ปวดท้องประจำเดือนในทางการแพทย์แผนจีนนะคะ เราจะเรียกว่าท่งจิงหรือจิงสิงฟู่ท่ง คืออาการปวดประจำเดือนในผู้หญิงที่ส่งผลกระทบต่อการทำงานหรือการใช้ชีวิตประจำวัน โดยจะมีอาการปวดบริเวณท้องน้อย หรือปวดร้าวไปบั้นเอว ซึ่งอาจจะมีอาการปวดมากจนถึงขั้นเป็นลมหมดสติได้ค่ะ การเกิดโรคนะคะจะแบ่งออกเป็นแกร่งและพร่องค่ะ อาการพร่องมักจะเกิดจากชี่และเลือดของตับและไตพร่อง ส่วนอาการแกร่งมักจะเกิดจากชี่อุดกั้น รวมถึงความเย็น ความร้อน ความชื้น คุกคาม แต่อาการที่มักจะพบบ่อยนะคะ จะเป็นอาการแกร่งและพร่องปะปนกันค่ะ ซึ่งมักจะเกิดจากตับอุดกั้นไตพร่อง และตับอุดกั้นเลือดพร่องเป็นต้นค่ะ กลุ่มความร้อนชื้นอุดกั้น จะมีอาการปวดแน่นท้องน้อยก่อนมีประจำเดือนหรือขณะมีประจำเดือน ไม่ชอบกด รู้สึกตัวร้อนๆ กลัวร้อนชอบความเย็น หรือมีอาการปวดแน่นที่บั้นเอว ประจำเดือนสีแดงคล้ำ ลักษณะเหนียวข้นหรือมีมูกปนออกมา มักมีตกขาวเหนียวข้นสีเหลืองปริมาณมาก หรือมีไข้ต่ำๆ กลุ่มอาการชี่และเลือดพร่อง มักจะมีอาการปวดท้องน้อยขณะมีประจำเดือนหรือหลังมีประจำเดือน จะเป็นอาการปวดหน่วงๆ น่ารำคาญ ปวดหน่วงท้องน้อยร้าวมาถึงอวัยวะเพศ ประจำเดือนมาน้อยสีแดงจางๆ ใสเหมือนน้ำ เวลาปวดท้องชอบความร้อนชอบกด เมื่อกดรู้สึกสบาย หรือมีอาการเวียนศีรษะ ตาลาย รู้สึกเฉื่อยชา สีหน้าไม่สดใส ใจสั่น และอ่อนเพลีย ตับและไตพร่อง มักจะมีอาการปวดหลังจากมีประจำเดือน 1-2 วัน รู้สึกไม่สบายบริเวณท้องน้อย ปวดเมื่อยบั้นเอว ประจำเดือนมาน้อย ลักษณะคล้ำจางๆ หรือมีอาการเวียนศีรษะ หูอื้อ ขี้ลืม นอนไม่หลับ มีไข้ต่ำๆร่วมด้วย อาการปวดนั้นสามารถบ่งบอกถึงความผิดปกติภายในได้นะคะ เช่น เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ ช็อกโกแลตซีสต์ ถุงน้ำในรังไข่ เนื้องอกในมดลูก หรือพังผืดในอุ้งเชิงกรานเป็นต้น ดังนั้นถ้ามีอาการปวดประจำเดือนรุนแรงควรจะไปพบแพทย์นะคะ เพราะอาการเหล่านี้สามารถรักษาได้ค่ะ หากท่านใดสนใจการรักษาด้วยสมุนไพรจีน สามารถปรึกษาหมอได้ที่ชุณชิวยาสมุนไพรจีน ทางเรายินดีให้คำปรึกษาด้านสุขภาพค่ะ